กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอีกไม่กี่วินาที มีเจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่เขาได้ขี่ม้าขาวอันดำมืดเข้าไปในป่าทึบอันโล่งกว้าง ม้าของเขานั้นวิ่งในน้ำฝุ่นตลบวิ่งบนบกน้ำกระจาย ทันใดนั่นเองเขาได้เหลือบมองไปเห็นนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้สองต้น เขาได้จกปืนสั้นอันยาวเหยียดของเขาออกมา ยิงไปหนึ่งนัด เฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ นกตัวนั้นได้ตกลงมาตายแล้วบินหนีไป และแล้วเช้าอีกวันหนึ่งในเวลา สองทุ่ม 38 นาทีกับอีก 50 วิ เจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่ได้ตื่นขึ้นมาจากที่นอน เพื่อแปรงหน้าและล้างฟันเหมือนที่เขาเคยทำทุกวันก่อนตื่นนอน มันทำให้เขาพร้อมที่จะเข้าไปในห้องน้ำเพื่อกินน้ำและดื่มข้าวอย่างสบายใจ อาหารโปรดของเขาคือกะเพราไก่ใส่เป็ด ชอบเผ็ดๆแบบไม่ใส่พริก แต่เขาชอบกินพริกจากเมนูนี้มาก แต่เจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่เป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลย เขาเลยสั่งให้คนล้างรถของเขามาทำอาหารให้เขากิน แล้วสั่งให้แม่ครัวของเขานั้นไปล้างรถแทน เขารู้สึกอร่อยกับอาหารมื้อนี้มาก จนทำให้เขาอ้วกแตกและไม่อยากกินมันอีกต่อไปเลย ผ่านไปสักพัก อากาศที่บ้านเจ้าชายนั้นก็ได้ร้อนขึ้นมามาก เขาเลยตัดสินใจเข้าไปที่ห้องครัว และปรับอุณหภูมิเครื่องทำน้ำอุ่น ปรับเป็น-0 องศา เขารู้สึกเย็นและสบายมากจนบอกไม่ถูกเลย ผ่านมาอีกวันหนึ่งของเมื่อวาน กับเมืองที่โล่งแจ้งและทะเลทรายที่เต็มไปด้วยผู้คน เจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่ได้เดินเข้าไปที่ร้านขายยา เพื่อไปซื้ออาหารให้ม้าสุดที่รักของเขา ทันใดนั้นเองเจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่ได้เหลือบมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยกัน3คน ด้วยความที่ไม่สงสัยเจ้าชายเลยถาม
ไอ้หน้าหี
ผู้หญิงทั้ง3คนก็ไม่รีรอที่จะตอบคำถาม
ถึงเวลาที่เราสามคนจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแล้วสินะ
ใช่ ได้เวลาของเราแล้ว เพลงมา
ขอบคุณค่ะ